ก็คือเอาแปรงหนังกลับในส่วนที่เป็น เนี่ยที่มีลวดทองเหลืองอยู่เนี่ยครับแปรงแต่ต้องรอให้มันแห้งก่อน สวัสดีครับหนึ่งจาก New Balance Level by NB2 Hand นะครับวันนี้เรามาทำความสะอาด New Balance XC 72 นะครับคู่นี้ผมใส่ไปเที่ยวเนาะไปเที่ยวป่าสักนะครับรถไฟลอยน้ำนะครับแล้วก็เดินลุยพื้นดินเดินไปทั้งวันนะครับ ใส่ดีมากนะครับแล้วก็ทิ้งไว้เลยประมาณเดือนกว่าๆไม่ได้ทำความสะอาดเนาะมาดูกันว่าวันนี้เราจะทำความสะอาด ด้วยอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับก็แต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่เนาะจะลองหลายๆแบบให้เพื่อนๆได้ลองไปประยุกต์ใช้ของตัวเองแล้วกันนะครับวันนี้ผมจะใช้ หลักๆก็คงเป็นแปรงเหมือนเดิมนะครับเป็นแปรงขนม้านะครับแล้วก็แปรงขนหมู นะครับ แล้วก็มี แปรงที่ถูด้านในซึ่งวันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับว่าจะดูข้างนอกก่อนเพราะดูทั่วไปแล้วไม่ได้เปื้อนมากแล้วก็เป็นผ้าเปียกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีแปรงสำหรับหนังกลับนะครับแล้วก็พิเศษนิดนึงวันนี้จะใช้ คอมบิโฟมนะครับขวดละ310 บาทนะครับเป็น shoe care เขาเขียนไว้นะครับว่าใช้สำหรับหนังทุกชนิดนะครับหนังกลับได้เลยนะครับก็ วิธีใช้เขาก็บอกว่าให้บีบโฟมลงผ้านะครับแล้วก็เช็ดให้ทั่วนะครับแล้วก็เอาผ้าซับออกนะครับนี่นะครับ ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ เอาผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดโฟมทำความสะอาดออกนะครับมาดูกัน เขาทำได้ดีแค่ไหน เริ่มแรก เบสิกพื้นฐานนะครับก็เอาฝุ่นออกก่อน อ๋อลืมให้ดูถูไปนิดเดียวละไม่เป็นไร ฝุ่นส่วนใหญ่ มันก็จะเป็นฝุ่นดินแดงนะครับดินเป็นฝุ่นเนื่องจากเดินในพื้นที่ที่เป็นฝุ่นเยอะมากนะครับในช่วงนั้นสีก็จะหม่นๆนะถ้ามองอย่างนี้เนาะ ก็จะติดที่พื้นรองเท้าก็จะเป็นฝุ่นแดงนี่ ถ้ามองเห็นเงา ก็จะเป็นฝุ่นแดงส่วนคราบเปื้อนที่หนังกลับก็จะเป็นคราบดินคราบฝุ่น นะครับเป็นส่วนใหญ่ไม่ได้มี คราบที่ หนักๆมากมายนะครับ ก็จะมีตรงนี้มั้งนี่นี่มีรอยนี้เนาะ รอยดินอ่ะเดี๋ยวลองดู อย่างที่ผมบอกนะครับบางคราบนะใช้แปรงถูๆมันก็ออกไปแล้วนะเพราะฉะนั้น การซักอาจจะไม่จำเป็นนะครับ แปรงลืมบอกไป แปรงที่เอาฝุ่นออกได้ดีคือแปรงขนหมูนะครับ เพราะมันจะมีสักๆในเนื้อเส้น ของตัว เส้นขนอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะครับ นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เห็นไหม ฝุ่นดูฝุ่นตรงนี้นะ นี่ ฝุ่นที่เป็นเส้นๆนะครับเอาแปรง ยังไม่ต้องลงน้ำไม่ต้องโดนโฟม โดยปกติแล้ว รองเท้าที่มีส่วนผสมของหนังกลับเนี่ย ไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้มันโดนน้ำนะครับ ไม่อยากให้เปียก เพราะว่า มันก็จะต้องไปฟื้นฟูค่อนข้าง เป็นเรื่องเป็นราวนิดหนึ่งนะครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้โดน เนาะ นี่แทบยังไม่ได้ลงน้ำยาอะไรเลยนะเนี่ย แค่ปัดฝุ่นก็ออกแล้วนะ แต่เดี๋ยวก็คงจะลงอะครับ มันก็จะมีบางส่วนนะ นี่ ก็ยังมีอยู่นะครับที่เป็นโดนเปื้อนน้ำ แต่ว่าถ้าฝุ่นทั่วไปเนี่ยปัดอย่างเดียวก็จะออกแล้วนะ แทบจะไม่ต้องใช้เลย อันนี้ก็จะเป็นรอยเปื้อนแบบจุดๆมองเห็นไหมเอ่ย มันจะมีเป็นคราบน้ำเดี๋ยวเรามาทำกัน อันนี้ข้างซ้ายเนาะ มาปัดออกก่อน มาดูข้างขวากันบ้าง รองเท้า ทุกรุ่นนะครับ ของ New Balance เองเนี่ยแม้ว่า จะมีรูปทรงต่างกันวิธีการทำเหมือนกันหมดนะครับ หลักการที่ใช้ให้ดูที่ตัว วัสดุว่ามันเป็นอะไรนะครับ เป็นหนังเรียบหนังกลับวัสดุขึ้นเงาเป็นลงสี เป็นผ้าตะข่าย ต้องดูแล้วก็เลือกใช้อุปกรณ์ที่ถูกแค่นั้นเอง หลักการมีแค่นั้นนะครับ ลงทุนกับเครื่องมือที่ใช้ทำความสะอาดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ให้ถูกแค่นี้ก็ รองเท้าก็อยู่กับเราได้นานแล้วนะครับ ข้างขวามีอะไรที่ ค่อนข้างที่จะเป็นสกปรกก็จะมีรอยนิดหน่อย โอเค แล้วก็จะมีรอยเปื้อน ดินข้างในนะครับ ที่มันเข้าไปในเนื้อ ลองดูก่อนออกไหม ข้างขวานี่ไม่ออกเป็นรอยดำปื้นอยู่ข้างใน นะ มา ลุยกัน มา ในส่วนที่เป็น อย่างนี้นะครับเป็นจุดนะเห็นไหม เดี๋ยวเราจะเช็ดด้วยผ้าเปียกเลย ไม่ออก น่าจะฝังแล้วทิ้งนานด้วยนะ มา อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยใช้แค่ผ้าเปียกปกติก็จะทำได้นะครับผมจะเสริมมันเข้าไปด้วยโฟมไปเลยนะครับเขาบอกว่า เขาให้ใช้ฟองน้ำแล้วก็โฟมนะผมก็จะทำอีกแบบหนึ่ง นี่ ใส่ให้ทั่ว โฟมคอมบิเนี่ยเขาให้ใช้กับ หนังกลับได้เนาะ โฟมเซตนี้ แล้วก็ให้ใช้แปรงนี้นะครับด้านที่เป็นยาง ส่วนที่เป็น ผ้าเนี่ยให้ใช้ที่เป็นแปรงนะครับ เสร็จแล้วก็ซับออก รอยคล้ำข้างในเนี่ยเริ่มหายไปแล้ว ฝุ่นหายไปแล้ว ขาวแล้ว ถ้าเทียบนี่นะ ผมเทียบ ข้างนี้เช็ดแล้วข้างนี้ยังไม่ทำถ้ามองดีๆเนี่ยจะฝุ่นข้างในที่เป็นเปื้อนดำๆนะ ข้างนี้ไม่มีละ ไม่มีละ ง่ายมาก นะค่อยๆทำเดี๋ยวเรา ก็จะทำแบบนี้ไปให้รอบนะครับ ข้างในเจ้า XC72 นะครับ ตัวนี้เป็นหนังนะ เพราะฉะนั้น ผมใช้ผ้าเปียกพอละนะครับ ไม่ต้องขัดถูมาก ถ้าเปียกใช้เช็ดรองเท้าเนาะ ก็ออกละ ข้างในไม่ได้เปื้อนอะไร เหลือตรงไหนนี่ โอเค ข้างซ้าย ทีนี้ก็เหลือให้แห้งนะครับ เหลือให้แห้งแค่นั้นเอง เก็บงานนิดหน่อย ส่วนที่มันเปียกที่เป็นหนังกลับไม่ต้องกังวลนะครับ พอมันแห้งแล้วเดี๋ยวเราก็ฟื้นฟูได้ไม่มีปัญหาอะไร ก็คือเอาแปรงหนังกลับในส่วนที่เป็น เนี่ยที่มีลวดทองเหลืองอยู่เนี่ยครับ แปรงแต่ต้องรอให้มันแห้งก่อน XC72 เนี่ยเป็นรองเท้า New Balance ที่หน้าตาอาจจะแปลกๆแหวกจาก New Balance ที่เรารู้จักนะครับ แต่ถ้ามองว่ามันใส่สบายไหมเนี่ยต้องบอกว่าใส่สบาย มากๆนะครับ ใส่สบายมากเลย นี่มีรอยอยู่ตรงนี้นะ ออกไหมเดี๋ยวลองดู จริงๆในเรื่องของการทำความสะอาดรองเท้าเนี่ย การไม่ทิ้งไว้นะครับ ดีที่สุดนะครับ ถ้าฝังแล้วยาก นะครับ เดี๋ยวเราไปทำอีกคู่หนึ่งให้เสร็จเลย เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวใช้ผ้าเปียกเช็ดในส่วนของ เชือกร้อยนะครับ ที่มันเป็นฝุ่นเกาะเนาะ เห็นดำๆไหม มาละ ด้านนี้มั่งนะ ก็ถือว่าเรียบร้อยมาดูกัน เดี๋ยวรอแห้งอย่างเดียวเป็นอันเสร็จ ง่ายนะครับไม่ได้ยากอะไรสำหรับการทำความสะอาดรองเท้าที่มีส่วนผสมของหนังกลับ ของ New Balance ใช้วัสดุ ใช้อุปกรณ์ให้ถูกกับวัสดุแค่นั้นเองหลักการง่ายๆนะครับ